ขั้นตอนแรกนักศึกษาลองประเมินดูว่านิ้วของตัวเองเนี่ย2นิ้วเนี่ยประมาณเท่าไหร่ อย่างของครูเนี่ยประมาณ3เซนนะคะ เราจะ ทำความสะอาดนะคะ ฟาดลงไปนะคะ สมมุติว่าครูฟาดตรงบริเวณวาว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็หล่อลื่นนะคะ หล่อลื่นเสร็จนะคะ แยกเลเบียออกนะคะ นิ้วกลางนำนิ้วชี้ตามนะคะ ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะ แล้วก็ หาช่องเปิดนะลูก หาช่องเปิด cervix นะคะ ถ้าเราหาเจอแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะกางนิ้วเราออกมาดูนะคะว่า ประมาณเท่าไหร่ เมื่อกี้3นิ้ว2นิ้วครูคือ3เซนเนาะ มีที่ว่างตรงกลางอีกประมาณ เซนครึ่ง2เซนอะสมมติว่าเคสอันนี้ให้5เซนนะคะ cervix dilate 5เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หนูก็เขี่ยดูว่า effacement เนี่ยความหนาประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้หนาประมาณครึ่งเซนนะคะ ก็คือ 50%นะคะ ความหนา effacement 50%นะคะ แล้วก็ ต่อไปก็ดูว่าส่วนนำของทารกเป็นอะไรนะคะ ถ้าแข็งๆนะคะ แสดงว่าเป็น cephalic เนาะ แล้วก็ก่อนจะถึง cephalic ถึงหัวน้องเนี่ย ลักษณะเป็นหยุ่นๆนะคะ หยุ่นๆตึงๆนะคะ แสดงว่า membrane intact นะคะ ถุงน้ำยังอยู่ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ กวาดนิ้วมานะคะ จากระดับหัวน้องมาที่กระดูก ischial spine ก็คือตรงนี้นะคะ กะดูว่าห่างกันเท่าไหร่อย่างเงี้ย station หัวน้องเนี่ย ต่ำกว่ากระดูก ischial spine ลงมาประมาณ1เซนนะคะ ก็คือ station บวก1เข้าใจไหมลูกเนี่ย นะคะ บวก1ถ้า ระดับส่วนนำของน้องอยู่ข้างในอย่างนี้นะคะ ischial spine อยู่ตรงนี้นะคะ วัดมานะคะ หัวน้อง อยู่สูงกว่า ischial spine ประมาณ1เซนก็คือ-1เราก็จะได้ข้อมูลครบแล้วเนาะว่าสมมติว่าเคสนี้-1แล้วกันนะเคสนี้เอาใหม่อีกครั้งนะคะ ตรวจภายในเข้าไปนะคะ กางหา cervix นะคะ เปิดประมาณ cervix dilate 5เซนติเมตรนะคะ effacement ประมาณครึ่งเซนก็คือ 50% นะคะ ส่วนนำเป็น cephalic นะคะ membrane intact นะคะ แล้วก็ หาดูเทียบกับ ischial spine นะคะ เทียบกับ ischial spine นะคะ สูงกว่า ischial spine 1เซน station -1เรียบร้อยนะคะ